เพียงยังบ่จื้อเอาความผู้ถอเพิ่นบอกเพิ่นสอนอยู่ในภาคขวัญ
มันแล่นน้ำกันไม่ได้เขาว่าหวน
หัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่า
ฟังเพิ่น
นี่จะไปเจ้าสินเจ้า เยี่ยมได้เลยว่ากันเลยเรากันเลย
เจ้าให้นะ
กูซึ่งไททานิก
สอนมันแหม
เอาจังสี่ไป เอาเอาขอยาเจ้าซ้ำในตายเอาคาถาไว้ไปใส่ไป
บอกประหลดคาถาหยัง
ได้มาสดสดร้อนร้อนคาถาผัวกับเมียบ่ตีบ่ขาด
เป้าบอกคอยคอยสิทองเอา
สองควมเท่านั้นไอ้สอนแล้วว่ามีสองควมบ่ยาก
ไหนแน่ล่ะ
สอนยาดองดีบอก
เออ จ้าจ้ากับจ้า
โอ้จ้ากับจ้าเท่านี้จะเป็นคาถาเจ้า
มันใจด้วย
คำมันเอิญอีน่า
มาไหน
จ้า
เอาแบบหวานๆได้เลยนะ
มึงล่างสวย
จ้าโอ้สองคำเท่านี้ผัวบ่กล้าขากล้าเจง
ผัวกับเมียบอกกันมวลเทวดาบนสรรเสริญ
โอ้ยข่อยก็พอคาถาดิอดเป่าหัวให้จักบาทแน่นะพี่
โอ้กูไปเหี่ยวหัวกะมามันท่านได้เศร้าโสเดขี่ตากันจะได้อีเด้อ
จ้า
โอ้ลอยวันพันปีบ่เคยจากกับกูจะเคลียร์กันย้อนมื้อนี้กูเป็นสีเฝ้าเฝ้าแล้วเนาะ
เป่าไปเป่าไป
เดี๋ยวนี้มึงกับบักไฟสองคนซุบซิบซุบซิบกันเนี่ยสูสองคนสิเป็นกันบ่ฮู้
จ้า
มาพี่
ที่ไปใช้เป่าเป่า
ว่า
อีเด้อ
จ้า
กูบ้านเรียนบอกเรียนไฟเสียเงินเสียคำมึงบ่มีเงินให้เจ้ามือมึงไปหาซ่องอ้อมบ้านอ้อมเมืองอยู่แม่นบ่
จ้า ให้เขาเสื้อออกมาบอกกล้าขาซ้ำไหมบอกอยู่ในนี่บ่ได้ไปรับจ้างเสื้ออยู่เด่นไปให้เขาเสื้อฟรี
แต่
จ้า
กูคือศูนย์เนี่ยมึงขักมึงแน่แท้เบ้าอยู่นี่มึงอยากให้กูเหยียบเขียวมึงบ่
จ้า
เบิ้งลูกบ้านเจ้า
โอ้เสียงดังตับมันกูบ่เกี่ยวกันเลย
อ้วนมาเรียนหันกัน ลุกขึ้นเบิ้งกันน่ะโอ้ยเบิ้งสภาพกูเป็นรถเหยียบหมา เนี่ย
จ้า
กูคือศูนย์เนี่ยมึงขักแท้มึงอยากให้กูเหยียบมึงไปครั้งที่สองบ่
จ้า
ครั้งที่สอง อันใดมึงเตะกูขันมึงบ่มีขามึงก็ยางบ่ได้อันนี้มึงเตะกูอันนี้มึงเตะกู
เท่านี้แก ขาหักขากูเนี่ย ไปด่าหมอโรงพยาบาลมาขากูหัก